शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। या अल्लाह अकबर, वाहे गुरु।
อิหร่านกับชาวอารยกะในอินเดียน่ะต้นตระกูลเป็นพวกเดียวกันอพยพมาด้วยกัน แล้วก็มาแตกแยกกันก่อนหน้าที่จะเข้ามาสู่อินเดียหรือประเทศอิหร่านในปัจจุบันนี้ ปัญหาในข้อแตกแยกก็เกี่ยวกับปัญหา ในการนับถือพระเจ้า ของเขาคือฝ่ายพวกอริยกะที่มาอินเดียนั้นต้องการจะนับถือพระอินทร์เป็นพระเจ้า ฝ่ายอริยกะอีกพวกหนึ่งต้องการนับถือศัตรูของพระอินทร์เป็นพระเจ้าคือพวกอสูร แล้วเนื่องจากปัญหาทางศาสนาขัดแย้งกันนี้ พวกที่เป็นฝ่ายศัตรูของพระอินทร์จึงได้แยกพวกอพยพลงมาตั้ง ชนชาติขึ้นใหม่ในประเทศอิหร่านปัจจุบันนี้อันเป็นประชากรในประเทศอิหร่านเดี๋ยวนี้ แต่ว่าประชากรในประเทศอิหร่านเดี๋ยวนี้ไม่ได้นับถือศาสนาโบราณดังที่ว่าแล้ว ได้เปลี่ยนไปนับถือเป็นศาสนามุสลิมไป ศาสนาโบราณที่ว่านั่นคือศาสนาโซโรอัสเตอร์ หรือเรียกกันอีกในหนึ่งว่าศาสนาปาร์ซีซึ่งเวลานี้มีคนนับถือประมาณสักสามแสนคนเท่านั้นเองเหลือน้อยเต็มทีเกือบจะไม่มีความหมายแล้ว ศาสนานี้นับพระเจ้าสูงสุดชื่อว่าอาหุระมัสดา อาหุระคำนี้ก็ตรงกับคำว่าอสุระในบาลีหรือสันสกฤตนั่นเอง เป็นรากฐานมาก่อนนี่เพราะฉะนั้นเรื่องเทวสุรสงคราม ที่ปรากฏในวรรณคดีพุทธศาสนาหรือในวรรณคดีสันสกฤตของฝ่ายพราหมณ์นั้นก็มีข้อเท็จจริงอยู่ คือว่าเป็นการทำสงครามในระหว่างชนชาติอารยันด้วยกัน เพราะตำนานของเทวสุรสงครามก็บอกไว้ว่า ท้าวเวปจิตติอสูรนั้นเดิมชื่อสมพรอสูรสมพรชื่ออสูรสมพร ภายหลังมาเปลี่ยนเป็นเวปจิตติซึ่งแปลว่าผู้มีจิตอันร้อนรุ่มไม่มีความสงบระงับได้ อ่า ก็เกิดจากว่า เกิดการแตกแยกระหว่างผู้อารยันด้วยกัน เทวดาในตำนานเทวสุรสงครามเล่าถึงว่า ทั้งฝ่ายอสูรกับฝ่ายเทวดานั้นเคยอยู่บนสวรรค์มาด้วยกันแล้วมาเกิดรบพุ่งกันขึ้นเพื่อชิงความเป็นใหญ่อันนี้ก็เป็นผลสะท้อนจากข้อเท็จจริงในระหว่างชนชาติอารยกะแตกแยกออกเป็นสองพวกพวกหนึ่งเข้าไปในอิหร่านพวกหนึ่งเข้ามาในอินเดีย เพราะฉะนั้นถ้าเราดูทางทางตำนานเทวกำเนิด หรือในทางเทพนิยายของศาสนาพราหมณ์กับศาสนาโซโรอัสเตอร์แล้ว ล้วนมีความสัมพันธ์กันมาตั้งแต่โบราณทั้งนั้นข้อเท็จจริงเรื่องใดที่ปรากฏในตำนานของชนชาติเหล่านั้นก็มักจะสะท้อนออกมาในรูปของเทพนิยายเพราะฉะนั้นการศึกษาเทพนิยายในวรรณคดี ของอินเดียกับวรรณคดีโบอิหร่านโบราณ ก็ต้องใช้การศึกษาโดยอาศัยหลักประวัติศาสตร์เข้าจับเหมือนกันไม่ใช่ว่าเรื่องเทพนิยายเหล่านั้นจะเป็นเรื่องยกเมฆทั้งนั้นไม่ใช่คือว่าจะต้องมีอิงความจริงอยู่เกี่ยวกับความเป็นไปในชนชาติเหล่านั้นเองซึ่งส่อผลออกมาเป็นปฏิกิริยาของรูปเทพนิยายเพื่อเป็นการรักษาตำนานของชนชาติไม่ให้สูญหายไป การที่เราจะรักษาตำนานของชนชาติใดชนชาติหนึ่งไม่ให้สูญหายไปนั้น ทางที่ดีที่สุดก็คือว่าต้องผูกเป็นเทพนิยายแล้วก็เล่าสู่กันฟังสืบทอดกันมาถ้าเป็นนิยายที่ประทับใจแล้วก็ประชาชนนี่แหละครับจะช่วยกันจดช่วยกันจำเอาไว้ไม่ให้ตำนานพื้นเมืองสูญเสียไปเพราะฉะนั้นบรรดาตำนานพื้นเมืองก็ดีเรื่องเทพนิยายก็ดีโดยประการตรงกันข้ามก็เท่ากับว่าเป็นประวัติศาสตร์ของชนชาตินั้นซึ่งผูกขึ้นในเรื่องของนิยายเพื่อจะรักษาตำนานไม่ให้สูญอันนี้คนโบราณก็ท่านรู้จักคิดในทางจะรักษาของเก่าไม่ให้สูญหายไป คราวนี้พวกอริยกะที่เข้ามาในอินเดียนั้นเข้ามาในทางช่องเดียวกับพวกทราวิทะเข้ามาคือทางช่องเขาไคเบอร์พาส เมื่อเข้ามาถึงลุ่มแม่น้ำสินธุแล้วพวกอริยกะก็ต้องประจันหน้ากับพวกทราวิทะซึ่งเป็นเจ้าของอารยธรรมในลุ่มแม่น้ำสินธุเรียกกันว่าบริเวณโบราณของโมเหนโจดาโร ในลุ่มแม่น้ำสินธุ แต่เนื่องจากพวกอริยกะมีกำลังเหนือกว่าคือรู้จักใช้รถศึกเวลานั้นชาวอริยกะรู้จักใช้รถศึก เพราะฉะนั้นเรื่องกงล้อที่ทางศาสนาเอามาใช้เป็นสัญลักษณ์นั้น ก็เป็นเครื่องหมายความเจริญทั้งในทางธรรมะและในทางโลกเพราะว่าถ้าจะว่าไปแล้วชนชาติในเอเชียกลางในยุคกระนั้นไม่มีชนชาติใดเลยที่สามารถรู้จักใช้รถศึกเว้นแต่ชาติอริยกะรู้จักใช้รถศึกเมื่อรู้จักใช้รถศึกการรบพุ่งก็รวดเร็วการจะบุกบ้านบุกเมืองก็ได้ผลทันอกทันใจดี ฝ่ายเจ้าของถิ่นคือพวกทราวิทะนั้นไม่รู้จักใช้รถศึกก็แพ้ไปเป็นผู้แพ้ เมื่อเป็นผู้แพ้ก็ถูกกวาดต้อนเอาไปเป็นทาสเป็นเชลยเพราะฉะนั้นเรื่องของวรรณะก็เกิดขึ้น ความจริงคำว่าวรรณะนั้นน่ะแปลว่าสีเป็นสีของผิวหนัง ไม่ได้หมายถึงชนชาติสูงชนชาติต่ำอย่างในสมัยต่อมาที่พวกพราหมณ์บัญญัติเดิมทีเดียวหมายถึงสีเท่านั้นเองคือว่าพวกอริยกะนั้นเป็นพวกผิวขาว เมื่อเข้ามาในอินเดียไปเจอพวกทราวิทะซึ่งเป็นพวกผิวคล้ำ เพราะฉะนั้นความรู้สึกในขั้นแรกก็แบ่งเป็นสองพวกคือสองวรรณะพวกผิวขาวพวกหนึ่งพวกผิวสีคือผิวคล้ำแตกต่างจากผิวขาวน่ะพวกหนึ่ง อันนี้เป็นการเริ่มต้นของระบบวรรณะแต่เนื่องจากพวกผิวคล้ำเป็นผู้รบแพ้ถูกจับต้องเอาไปเป็นทาสเป็นเชลยเมื่อไปเป็นทาสเป็นเชลยก็ถูกผู้ชนะเอาไป ใช้แรงงานเมื่อเป็นเช่นนี้ใช้นานๆไป ก็เกิดวรรณะ ขึ้นมาเป็นวรรณะต่ำต้อยคือวรรณะศูทรหรือวรรณะจัณฑาลเป็นวรรณะต่ำต้อยขึ้นในหมู่พวกอริยกะเอง ในขั้นต้นก็ ไม่ได้แบ่งเป็นวรรณะอะไรเป็นสัดเป็นส่วนเพียงแต่แบ่งกันตามหน้าที่คือหน้าที่ขัตติยะต้องทำหน้าที่รบป้องกันธงเผ่าเวลาขยายจักรวรรดิก็ทำหน้าที่เป็นทหารผู้รบปรบมือกันไป เวลาปกติก็มีทำหน้าที่ไถหว่าน แล้วก็ในขณะเดียวกันก็มีบุคคลจำพวกหนึ่ง เป็นพวกที่รู้ใจพระเจ้าเทวดาดีคอยทำหน้าที่เซ่นสังเวยบวงสรวงถามไถ่ ทำนายชะตาราศีต่างๆให้กับประชาชน เพราะฉะนั้นในขั้นต้นก็ยังไม่มีวรรณะอะไรเป็นเพียงแต่แบ่งแยกตามหน้าที่เมื่อพวกอริยกะเข้ามาในอินเดียในสมัยแรกๆวรรณะยังไม่มี มามีในสมัยที่ว่าพวกอริยกะลุกเข้ามาถึงลุ่มแม่น้ำคงคาแล้ว อาณาบริเวณไพศาลพวกอริยกะก็ตั้งบ้านสร้างเมืองขึ้นมาเป็นหลักเป็นฐานไม่ต้องมีเวลาลุกพุ่งอะไรมากมาย เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตเกษตรกรในยุคเริ่มต้นก็มากลายเป็นแบบสังคมน้อยๆเป็นแบบมีอาศัยการโครักกรรมบ้างพัน